สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CAPGER นะครับในวันนี้เราอยู่ในเกม The Spike Volleyball Story นะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมให้ทุกคนดูอีกแล้วนะครับนะไม่ได้เล่นเกมให้ทุกคนมาดูนี่หลายคลิปแล้วนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงการฟาร์มในเกมนี้นะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าพี่ มันฟาร์มยังไงครับเกมนี้ผมเพิ่งมาเล่นอะไรยังไงก็เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีนะครับการฟาร์มเกมนี้แบบง่ายๆนะครับแล้วก็เข้าใจไม่ยากนะครับแต่แค่ต้องขยันทำแค่นั้นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มตรงที่ V point ก่อนนะครับ V point ก็คือค่าเงินที่เป็นลูกวอลเลย์บอลนะครับที่เราเอาไว้ใช้สุ่มกาชานะครับอันดับแรกนะครับวิธีหา V point ง่ายๆเลยก็คือการเล่นทัวร์นาเมนต์ครับให้เราเข้ามาที่การแข่งขันนะครับแล้วเลือกที่ทัวร์นาเมนต์นะครับก็คือทัวร์นาเมนต์เนี่ยเราสามารถเล่นได้2ครั้งต่อวันนะครับก็คือจะได้40 V point นะครับถ้าเล่น2ครั้งก็ได้80 V point นะครับต่อวันนะครับแล้วก็มีรางวัลสะสมเพิ่มเติมนะครับที่เราสามารถเล่นไปเรื่อยๆนะครับเพื่อรับ V point แล้วก็รับเงินรับ EXP อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้คือวิธีแรกในการหา V point นะครับ วิธีที่2นะครับก็คือการดูโฆษณาครับนี่ครับเห็นไหมครับขวาล่างนะครับ V point นะครับ40เนี่ยอันนี้คือการดูโฆษณานะครับใครที่ว่างนะครับก็สามารถกดดูโฆษณาได้นะครับ อย่างที่3นะครับวิธีหา V point นะครับก็คือการหาในภารกิจครับ นี่คือภารกิจนะที่เราต้องทำทุกวันนะครับเป็นภารกิจรายวันนะครับก็คือทำ4ภารกิจตามนี้นะครับที่ผมทำไปนะครับเราก็จะได้30 V point นะครับแล้วก็อีก 10,000 EXP นะครับประมาณนี้นะครับวิธีหา V point นะครับแต่ถ้าใครที่แบบมีตัวละครเยอะๆนะครับนี่ครับตัวละครเยอะๆแบบนี้เลยนะตอนนี้ผมไม่ค่อยเยอะนะครับถ้ามีตัวละครแบบเอ๊ะเราไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้ก็นะกดคำว่าปล่อยตัวนะครับตรงซ้ายล่างนี่ครับตรงคำว่าปล่อยตัวนะครับแล้วเราก็เลือกตัวละครที่เราต้องการปล่อยตัวได้เลยนะครับนี่สมมุติผมเลือกยองซอกนะอันนี้ฮะเห็นไหมเราสามารถปล่อยตัวนักกีฬาได้นะครับก็คือมันก็จะได้ V point มานะครับเนี่ย12 V point นะครับถ้าแบบปล่อยพวกระดับ A บวกที่เราไม่ได้ใช้นะมันก็จะได้ราคาที่ดีกว่าเดิมนะครับประมาณนี้นะครับสมมติใครมีแบบตัวละครพวกนี้เยอะนะครับแบบโอ้ไม่ได้ใช้เลยนะเก็บไปทำไมไม่รู้นะก็เอาไปปล่อยตัวได้ครับเพื่อได้ V point ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้นะครับวิธีหา V point นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการหาเหรียญแล้วก็ EXP นะครับเรามาเริ่มที่เหรียญก่อนนะครับเหรียญก็หาไม่ยากครับก็คือ เหมือนเดิมครับหาในทัวร์นาเมนต์เหมือนเดิมครับ <laughs> นะหาในทัวร์นาเมนต์เหมือนเดิมครับถ้าเล่นแบบแต่ละตาแต่ละตาไปครับช่วงที่แบบมันเป็น แบบภารกิจต่อวันนะครับที่ว่าเราต้องเล่น2ครั้งนะครับมันจะได้ประมาณ10,000กว่าเหรียญนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับเกมหนึ่งนะครับมันจะได้ประมาณ 12,000 เหรียญนะครับสมมติผมแข่งกับ All Star เกมนี้ใช่ไหมครับผมก็จะได้ 12,000 เหรียญมานะครับตาที่2นะสมมติผมเจอกับกลุ่มวอลเลย์บอลดวงตะวันมาสเตอร์นะครับผมก็จะได้อีก 12,000 เหรียญนะครับถ้าแล้วเป็นเกมที่3นะครับที่เราแบบต้องแข่งเกมสุดท้ายเพื่อชิงชนะเลิศนะครับเราก็จะได้ 30,000 เหรียญนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับก็ไม่ได้ยากครับเวลาหาเหรียญนะครับแล้วก็ถ้าใครที่แบบเร่งรีบจริงๆนะครับต้องการจะหาเหรียญเยอะๆนะครับแบบต้องการมาอัพตัวละครเลยนะครับถ้ามี V point เยอะนะครับก็เลือกมาที่ร้านค้านะครับแล้วก็กดที่ เงินตราและไอเทมนะครับ แล้วกดมาที่ทั่วไปนะครับแล้วก็เลื่อนมานะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีให้ซื้ออยู่นะครับนะเห็นไหม100 V point นะครับก็จะได้ประมาณ150,000 150,000ครับ150,000เหรียญนะครับ อันนี้300 V point ก็จะได้500,000เหรียญนะครับแล้วก็900 V point นะครับก็จะได้1,600,000เหรียญนะครับประมาณนี้เลยนะวิธีหา V point แบบเร็วๆนะครับแต่ว่า V point เนี่ยไม่สามารถซื้อเหรียญได้ตลอดนะคือแบบซื้อแบบถี่สี่ถี่มันซื้อไม่ได้นะครับต้องซื้อแบบเป็นรายวันนะครับก็คือสมมติว่าเราซื้อ900ไปเนี่ยพรุ่งนี้เราต้องรอมันมาใหม่นะครับก็คือรอมันรีกลับมาใหม่ครับให้เราซื้อใหม่นั่นเองนะฮะประมาณนี้เลยนะครับวิธีหาตัวของเหรียญนะครับผมส่วนต่อมาเป็น EXP นะครับ EXP ค่อนข้างจะหาได้ไม่ค่อยเยอะนะครับก็อย่างมากก็หาในทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็ในภารกิจนะครับ10,000 EXP นะครับแล้วก็ ในนี้ครับเช็คชื่อรายวันเนี่ยอันนี้คือแบบกิจกรรมรายวันที่เราแบบต้องเข้ามารับทุกวันทุกวันนะครับอันนี้ก็มี V point แล้วก็มีเหรียญเช่นกันนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องรับทุกวันอยู่แล้วนะฮะทุกคนก็น่าจะรู้เนาะอันนี้วิธีหาเหรียญ V point แล้วก็ EXP นะครับในทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็อาจจะได้ไม่เยอะมากครับก็ประมาณ10,000 EXP ประมาณนี้13,000 12,000เนี่ยประมาณนี้ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้คือการหา V point หาเหรียญ EXP อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ลูกบอลไฟนะครับลูกบอลไฟของคอลอสเซียมนะครับถ้าเราอยากได้เยอะๆนะครับก็เลือกตัวของผมจะสอนวิธีเลือกนะฮะ ผมเข้ามาให้ดูนี่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ผมจะสอนวิธีเลือกเวลาเราจะอยากได้ตัวของไอ้ลูกบอลไฟเยอะๆนะครับให้เราเลือกตรงรางวัลที่เป็น25 25ไอ้25ชิ้นเนี่ยที่เป็นไอ้ลูกบอลไฟ25อันนะครับคือถ้าสมมติว่าเรากลัวแบบเราจะเล่นไม่ไหวนะครับเราก็สุ่มหาตัวของ พลังกระโดดเนี่ยลดลง 20% นะครับอันนี้คือจะดีที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะฮะเพราะว่ามันลดแค่กระโดดนะครับแต่ว่าเรื่องการตบลูกการรับลูกแล้วก็ความเร็วมันไม่ลดลงนะครับก็คือลดแค่พลังกระโดดนะครับส่วนพลังกระโดดเนี่ยเราสามารถไปล้างเอาก็ได้หรือว่าเพิ่มเอาตอนที่แบบเราเล่นผ่านด่านต่างๆไปเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนั้นนะครับเอาลองกดรีดูเผื่อจะเจอนะฮะไม่เจอนะอันนี้ก็ได้นะครับพลังบุกลบ15นะครับพลังตั้งรับลบ15ความเร็วลบ15กับพลังกระโดดลบ10นะครับก็ไม่ได้แย่นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมลองรีอีกรอบหนึ่ง อันนี้ไม่ได้เลยนะฮะพลังตั้งรับ40พลังกระโดดลบ15นี่ไม่คุ้มนะครับอย่าใช้นะฮะ ใครที่แบบไม่อยากเสีย V point ในการรีก็สามารถใช้เป็นตัวของ15ชิ้นก็ได้นะครับ15ลูกบอลไฟนะครับถ้าใครที่แบบไม่ซีเรียสเรื่องลูกบอลไฟนะครับแต่ถ้าใครแบบอยากได้เร่งด่วนนะครับอยากได้เยอะๆนะครับก็ใช้เป็นตัวของ25อันก็ได้นะครับแต่ถ้าแบบใครที่เล่นเก่งอยู่แล้วแบบพลังบุก45ลบ45เนี่ยอันนี้มันลบโหดมากเลยนะลบ45เนี่ยตีแทบไม่ลงนะบอกก่อนนะถ้าตัวละครไม่เก่งจริงนะฮะประมาณนี้นะครับวิธีหาลูกบอลไฟเยอะๆนะครับก็ให้เลือกชิ้นที่มันเยอะที่สุดนะฮะอันที่มันดีที่สุดนะครับผมนะ ประมาณนี้นะครับเวลาเราจะหาตัวของ V point เหรียญหรือ EXP อะไรประมาณนี้ครับนะ คือถ้าใครสงสัยนะครับก็นะครับมาดูคลิปนี้ได้นะครับว่ามันหายังไงนะครับแต่ละอย่างในเกมนี้นะครับเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันจะหาของได้ไม่ค่อยถี่หรอกครับนะก็คือเราสามารถแบบเข้ามาเล่นเป็นรายวันนะพอเล่นเสร็จแล้วก็ออกนะครับประมาณนี้นะฮะมันไม่ได้แบบมีอะไรแบบต้องแบบมาเล่นทุกวันทุกวันทุกวันแบบจนติดอะไรขนาดนั้นก็ไม่ใช่นะฮะ อันนี้คือตัวของแนะนำก็ไม่มีอะไรครับกิจกรรมเนี่ยเราต้องเติมอะไรประมาณนี้ครับส่วนใหญ่เกมนี้ก็เน้นวิธีการเติมซะส่วนใหญ่นะครับก็คือเติมแพงมากนะอันนี้เห็นไหม 1,200 ไอ V point ก็คือ790 บาทนี่มันก็ไม่มีใครเติมหรอกฮะถ้าแบบไม่ได้มีงบหรือว่าแบบไม่ได้ชอบเกมนี้จริงๆก็ไม่มีใครเติมหรอกฮะนะมันแพงเกินนะครับนะอันนี้ครับตัวคอลอสเซียมก็สามารถซื้อได้นะใช้ V point ซื้อนะครับแต่จริงๆก็ไม่มีใครซื้อหรอกฮะนะไม่คุ้มนะครับผมนะอ่ะประมาณนี้นะครับนะถ้าใครที่แบบสงสัยนะว่าของแต่ละอย่างในเกมมันหายังไงก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้นะครับผมนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ บาย